บ่จัก
ไอ้เจ้าเราก็เหมือนที่กับ
เต็ง เต็ง
อืม
ใจ
เต็งเต็ง
สวัสดีป่า
เต็ง
คอยจาก
ลุงพอ
เต็งนั่น
บ่จัก
กับช่องน้องมิตรป่าลุง
นั่นนั่น สบายดีสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไหมลูก
พระ
ป้าแม่สอน
สวัสดีพ่อแม่สะ
สบายดีพ่อแม่
เงินยำสอเงินนี่แหละ
ช่องผมนะโซ่ค่ะนะ
สบายดีพ่อแม่
เงินมันเพื่อคนสิให้ก็ว่านี่นั่นแหละเขาสิให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอามิดในเด้อ
เงินสิให้บุญ
อืม
ช่องเอามิดในเด้อหุ้ย
ก็ได้แล้ว เป็นดี
บางแน่พอตัดตัดผมออกให้เพิ่น
อืม
ตัดผมใหม่
นี่บ่ลูก ตัดผมตัดออกแต่บองหูนี่มันแหน่หูเพิ่นโอ้
แล้วบ่ให้หมอตู้ลงมาแล้วซอยหม้อยเมื่อยจะคล้อง
ยังลง
จักแหละ ว่าสิไปถามหมอหั่นแหล้ว
โอ้ยบ่กินดอกอันนี้บ่แม่นกินบ่ได้เลยค่ะคอ
บอกหมอ
ว่าออกใหม่ล่าสุด
อ้าตัวหยุ่ม
หากว่าน้ำหมอแล้ว
ขูด
อ่ะนั่ง
หมอตู้
มะพร้าวปะลุง
นั่ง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 ไม่ไม่เอาให้
ลงมาก็หมอเฮ็ดให้โดด
ขูดมะพร้า
ไป
ก็เก็บ
วจะเฮ็ด
ยังเก่า
เงิน
ขนม
นะ
อ่าออกไป
เก็บเงินประกันภัย
เอาไปไปไปไอ้เอาไปได้ขีดนะลูกเด้อ
นะ มันยังตาย
ไปได้สิอันตัดตรง
ที่สว่าง
ฮ่า
ตัดตรงเสร็จก่อน
อ่า กล้องว่าอยู่ในยังตาย
สิเฮ็ดขนมปะลุง ฮอดบุญล่ะ
ลงบัดใส่ผ้า ผ้าตองแล้ว
บุญบ้านมื้ออื่นปะลุง
ขึ้นก็จะเงียบ
แม่มืออื่นมือบุญนั่นเออ
บุญบ้านมื้ออื่น
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
มันเบิ่งแล้ว
มืออื่นเป็นมือบุญบ้านแต่ว่าเฮาก็เกี้ยกาเกี้ยเม็ดขนมข้าวต้ม
แบบว่าคืนนั้นมัน หนาบาง
กาเกียมเฮ็ดขนมมานี่ปะลุง
กันมื้อนี้
ที่แรกมันเที่ยงเที่ยงขึ้นมาแบบมันสอง
กาเกียมเฮ็ดขนมมานี่เลย
เงียบ เจ้าใส่พานหัวมันต่ำกะมันต่ำสูงไปจ้ะแล้วแล้วว่าปัดที่ใส่อันนั้นจะเทียนเทียนเอา
เป็นน้ำพามันหมดครับ
บ่เป็นน้ำผาก็เป็นน้ำโตโตสุดท้าย
มากินขนม
คือขางต่ำ
มกนำกันเด้อปะลุงเพราะว่าสิเฮ็ดขนมมกมานี่ปะลุง
สูง
เอาเอา
แล้วคือบ่แล้วเสียนมนไป
แม่เอฟซี ทุกทุกท่านมาเด้อมาเด้อกินขนมมกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
กินขนมมกนำกันเด้อ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินขนมมกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ว่าตอนนี้กำลังเฮ็ด
กำลัง
เดี๋ยวพระท่านได้กินเด้อยังกำลังเฮ็ด
เตรียม
<laughs>
กำลังเตรียม
มาเด้อเอฟซีมาเด้อ เอฟ ซี
เดี๋ยวมาฮอดพอดีได้กิน
อืม
แม่น กินขนมมกเด้อใจบักพร้าว
มันไปต่อมาให้มันหอบนองซะหน่อยมันหลดน้ำนิ่งๆไปเลยก็แล้วนี่มันเดี๋ยว
เอาพระเฮ็ด
แล้วอะไรก็
ใจขนม
แม่น้องเมย์เพิ่นขูดบักพร้าว
เลี้ยววนต้องไปกระสอบตาม
มื้ออื่นนะมากินข้าวปุ้นเด้
มันเอาห่างไว้ได้ลมคนเลย
อ
กินข้าวปุ้นนำกัน
เอาของสุดท้าย่บ่คือ
แม น
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินข้าวปุ้น
คือว่าเห็นอยู่น้องมันน่ะ
คุณตาเด้อคุณตา
มันถอยลอยเด้มันใส่เรามอไซค์กระโดดไป
กินนั่น ขนมกินข้าวปุ้นน้ำ
กูว่ามันคือว่ามีอัน
ลูกน้ำหลานเด้อคุณตาเด้อ
ขนมมก
มันเฉดมันนะ
ใจบักพร้าว
มองมันหายใจที่ เรื่องนี้
เจาะเลยคอยปูนอัดไว้เฮาจัง แป้งฐานมันเลยถมใครได้เลย
นี่
อยากให้มันเพียงบ่ว่าไปมามันสะดวก
แนววนหนึ่งสิซื้อมา
ทานที่จะเอาใช้คุ้มก็ยังบ่คุ้ม
ถมไหวก็ใครนะ ก็คือว่าเห็นเฉด มันได้จับไปช่วงวังน้อง
มาเด้อป้าแม่เทนมาเด้อจักหน่อยสิว่าบ่ชวนนะเด้อ
แม่มาเด้อประเทศเด้อมาเด้อลุงบอยเด้อ
ไม่เดี๋ยวความความ
บุญบ้าน หลานมืออื่น
นั่นว่าเอาซ้ำพอดีพอดีใช้ที่
มาเด้อป้ามาเด้อลุงเด้อ
ง่ายๆง่ายไปสอง
อืม
นี่นี่นะ เท่าไรหรือแมทเท่าไร
โอ้ย
มัดไม่เท่า
ขายเป็นแม่
ไม่ต้องกับสามีเพิ่นบ่อยากเอามันบ่
และจะว่าจะหาเบิ่งตัวเศษมัน
มันบ่แดดมันก็เลยบ่ยก
เขาซื้อว่าหาซื้อมันก็ไม่ได้พ่อนะ
มันเขาไหลเป็นแมส ถ้าเป็นแมสเฮาก็คือถ้านั่นน่ะเฮาเกลือ
เฮ็ดขนมหมก
ลงไปก็ซื้อมาไว้ก็คือบ่ได้สิได้เฮ็ด
มกใจบักพร้าว
พอมันซื้อมาซื้อมันหน่อยนะ
ข้าวปุ้นเฮาได้ใช่ไหมเมื่อได้มา
มื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่น
เออ มื้อเช้าแต่เช้า
เฮาอาศัยว่าเจาะรวมกันแล้วยาไว้ซื่อๆผมได้เรือหันแล้วบัดแล้วจึงลงขึ้นลงแป้งต่างหากดอก
มันก็ใคร
น้ำยาข้าวปุ้นแม่ตาว่าสิลงมือเฮ็ด
อ๋อนี่ขูด
เอาอันเอาหน้าขูดบาดนี้
สวัสดีปะลุง เห็นไล่เตออยู่ว่าเขาเอานะบ่บอก
โลหะ
เอาไว้เติบอยู่ค่ะ
กล้ามา
ถูกว่าไง
บ่กล้า
ปาดโต จนครึ่งขู่บักใหญ่
บ่อ้อนภูเขาร้ายกว่าบ่ร้ายกว่านี้บ่
อืม
อื้อหือ
ปลาออนเต็มขู่
มากินนำกันเด้อ
เต็มคู่ ข้าวสองหน่วยนะ ข้าวสองหน่วย
มาขอสองหน่วย
อืม
น้อยกว่านี้
น้องอ้อนเอาข้าวสองหน่วย
เขา
เขาจัก
ขนาดบ้านมันในบ้านอะไรได้หมด
เขาจักหลาย
จนจะเต็มคู่
ปาดโต ขนาดนี้ยังอัน มะพร้าวอันหาหน่วยพู้นนี่ก็
ยังว่ายัง ตำแหน่งบ่เท่าเพราะว่าหลัก จักหน่อยนี่แหละ
เด้ขูดใส่กระซาม
บ่เฮิงอีกบ่เฮิงบ่นานดอก
ขูดมะพร้าวเฮ็ดใจขนม
ในบ้าน
มันมีก็มันนี่ก็
เอ้า
ไป
เป็นผู้ห้องเขา
ซ่อมบ้านคือเก่าปะลุง
เป็น
แม่น
ประธาน
จักหน่อยก็สิไปหาอัน
หนึ่ง
อาบน้ำไปซ่อมบ้านปะลุง
กฎหมายนี่ดอก ทองเขาเฮ็ดหยังก็ได้
จักหน่อย
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าบุญถึงวันศุกร์แล้วย่านน้องเมฆไปอยู่ดินบุญเยอะบ่ลุงเอ้ย
แม่น บ่ได้อยู่มื้ออื่นก็ไปเตะบ้านอีกมื้ออื่นก็
อ้าว
มันก็ฉลาด
ที่บ้านอีก
ไปเตะบ้านอยู่บ้านอาจารย์มื้ออื่น
มันมันมันเรื่อง
ไปเตะแข่งขันกัน จัดงานแข่งขันกีฬาเตะจัดงานมิตรภาพ เตะบาน หมดขนมเอาเอาขนเอาข้าวเฮ็ดเอา
ทำบ่ได้เป็นประธาน
อืม
ไม่เนาะ
เฮาก็บ่ได้ซื้อหลาย
บ่ได้บ่ได้ซื้อหลายบ่ได้เอาสังคูเฮ็ดเอา
อืม คันบ่พอจังเอาจังคู่ก็
แม่น
ลองนึง
บ่พอจั่งเอา อันนี้ใบตองป๊าดโต
เอาขึ้นมาเขาไหลลงกันก็อยู่เลย
กะว่าจักสิได้จักห่อแหละป้าลุง
จักประมาณ ซาไปต้องนี่จะฮอดร้อยอยู่แล้ว
ป๊าดโธ่
มันได้ประโยชน์ด้วยแหละ
ใจกระตุกพัด
ร้อยห่อว่าซั่น
ได้ยังก็พอได้ดอก
ทั้งข้าวต้มผัดทั้งอันขนม ขนมมก
ความรู้เจ้าก็เพียงพอ
หลายแหละมันจังดี แบบ
แล้วก็
พี่น้องมากอะอาหาหาสู่พี่น้องกิน
เย็นไปเลย
แม่น
ห้าวันนั่นก็เจ้าว่าทั้งมกทั้งห่อเลย
มามันก็ว่างนะ
มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
แม่น
ช้าเขาสิเป็นคน
บุญบ้านเราก็ โควิดซ้ำยุคโควิดซ้ำบ่ได้งาน
บ่ได้งาน กะว่านะ
ได้เจ้าก็
เพราะว่าโควิดมา
กี้คือจะโทษ
โควิดระบาดสองปีแล้ว
คือจะโทรหาสายเยี่ยมมาห่อซอยย่านเพิ่นบ่มา
ไป
โอ้คันสิบ่แล้วแล้วก็บ่ให้หลาย
ขูดมะพร้าว มะพร้าวหาหมากพู้นน่ะ ป๊าดโธ่ หลายเติบ ขนมก็ได้หลายเติบอยู่ ขาวจนครึ่งคุ เพื่อน ห่อแล้วนี่ก็ได้หลาย ห่อเติบอยู่
กินเนาะ
สมิวกับ
บ่ได้มาสัก
น้องนิดเพิ่นนั้นขูดมะพร้าวอยู่ทางนี้ เปลี่ยนกันหม้องใดนี่ สมิวเพิ่นเอาอันนี้ขูดเอามันจั่งบ่ยากเพิ่นว่า
แนวขูด
แนวขูด
มาเจอนี่เขาเนาะ
แนวขูดนี่มันสิมันสิได้หลายเด้
พวกไปเอง
มันบ่แจก
ก็ชอบกับมือมาง่ายนะจ๊ะที่เขาเนาะ
มันได้หลายเพิ่นว่า มันบ่เจ็บ
ไว้ปลาไว้กับไป
แม่มันขูด
มาเอาบ่ได้เนาะ
มันก็สีดำ
พอแล้วนี่ให้เอมิวขูด
สีหนึ่งคือแบบหนึ่ง
พอแล้ว
อือฮึ
พ่อวงนี่ก็สำคัญ
ฉันจะไปสีต่าง
เออเอาสักหน่อยนะเนาะ
คือกันบ่
มันจังมันนี่เนาะ
น้องพระโศกนอนเลยหม้องใดหั้นยังอัน
จ้างบ่บ่ได้ห้ามคือ
วนอยู่หม้องใดหั้น วนนั่น กระโตก ใบตองอยู่
เล่าก็จนเอาไปขี่เฮือน
ฮึ ฮึตื่นอีกแล้วหากะว่าหม้องใดนี่ตื่นอีกแล้ว
มันบ่ได้ทำบ่
ได้เลย
เอามันเป็นขี้แดง มันบ่ได้เป็นขี้แอะพวก พวกที่นี่เอาไปตีน้ำหมูสิ
น้ำมันเขามีอยู่บ่
เขาพูด
ตัวยัง
ตอนนี้ ใช้น้ำมันทาไปดูมันจะสิบ่ติด
ไปตีเรื่องเขาน้อยอย่างเด้อเอ้าตีเอาห้ามไม่ง่วงง่วงตาบอด
เอาน้ำมันทาใบตอง
เจ้าห้ามเจ้า
แม่
ขนมจั่งบ่ติดใบตอง
แม่มันจะกินง่าย ถ้าบ่ใส่น้ำมันพืชทานี่ว้าย
งัวหกตัวงัวเธอ สามตัว
ดึงดึงออกจากกันจากมันไปทางใดเบิด
มันติดใบตองเบิดเลย
สิ
เอา
พอดีติด
ไปต้อง
ไปตีเกิน
ใบตองเบิด
เลย
เขาก็ยัง
เลย
ไอ้งัวหน่อยเอาไปมา
แต่มันสิไปยุมกันอยู่ใจแล้ว
บ้างบ้างไหนก็บอกว่าขาดคือกันแล้วงัวหน่อยงัวใหญ่
แม่น ก็เลยเอาน้ำมันพืช
ทำบ่ทาน้ำมันนี่ยันยุมกินอยู่
โตมันขาดบ่ได้
น้ำมันพืชนั่นแหละ
สิจีก
ไปเติม
ใช่
ออกมายันไปคนละชิ้น
หญ้าใน ในมัน กกปีกผักพายพอได้
ตัดใบตองให้แม่เพิ่นตัดใบตอง
แม่
ดังเผาเถื่อน
มาตัดบัดเฮาห่อแล้วมันก็สิงามเด้
มันปลูกกินเครื่องคือเรา
มันบ่มีสม
แม่น
มันได้กินหญ้านี่
มัน
การปลูกให้เล่มมันจะหอดน้ำน้ำปลูกเครื่องเจ้า
เดี๋ยวจักหน่อยก็ สิไปอั่น
ขึ้นมาไว้แล้วมาลงมาผมมันนี่ไปเห็ดนี่เลยเก่านะ
หาอาบน้ำ กินข้าวอาบน้ำแหละป้าลุง เดี๋ยวสิไปอั่น
น้องก็บ่มีก็จะเอา
เตะบานแล้วมื้อนี้ มานี้น้องมิตรก็สิขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
บอกกันเมืองนอนแล้วเพิ่น
แม่ส่องแม่ตานำในเด้อกับส่องบ่ตาพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเบิ่งชมหลายๆขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมมาตลอดสบายดี
พอยามมันบ่มา